เทวดานะครับ ไป ขีดเส้นขึ้น ตีเส้นขึ้นเที่ยงจอดก่อน นี่เลย เดินทางในเนียบมากๆ เลยนะครับ จำมาก อุ้ย บินได้สูงมากๆ เลย ไป เป็นเกลียวนิดๆ นะครับ เหยียดออก ล่างออกลูก เหยียดออก เหยียดออก เหยียดออกลูก เหยียดออก เอ็นออกซ้ายได้นะครับ คอบ่ค่อยสูงปานใดนะครับ เอา ข้อดีบินสูงแล้วล่ะนะครับ เอา หางขาดนะครับ เอา เบิ่งกันไปลุ้นกันไปก่อน บินสูงแล้วล่ะ